สวัสดีครับ ถ้าพ่อโอนที่ดินให้ลูกเสียภาษียังไงครับ
สวัสดีครับ มีรายละเอียดข้อมูลยังไงบ้างครับ
คือพ่ออายุเยอะแล้ว อยากจะโอนที่ดินให้ลูกๆสามคนครับ ต้องเสียภาษีประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกๆทั้งสามคนนี้เป็นลูกแท้ๆเลยใช่ไหมครับ ไม่ได้เป็นลูกบุญธรรมนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือเป็นลูกในสมรส หรือเป็นลูกที่พ่อจดทะเบียนรับเป็นบุตร ขอโทษนะครับที่ต้องถามละลาบละล้วง เพราะมีผลต่อการให้คำแนะนำ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ พวกผมทั้งสามคนเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมาย คือพ่อแม่จดทะเบียนสมรสก่อนพวกผมเกิดครับ
โอเคครับ แล้วพอจะทราบไหมครับ ราคาที่รับโอนแต่ละคนเกิน 20 ล้านหรือเปล่าครับ
คิดว่าไม่น่าจะเกิน 20 ล้านบาท
แล้วคุณพ่อถือครองที่ดินมานานแล้วเหรอครับ เกิน 5 ปีไหมครับ
ที่ดินบางแปลงเป็นมรดกตกทอดครับ บางแปลงก็ซื้อมาในภายหลัง แต่ทั้งหมดก็เกิน 5 ปีครับ
โอเคครับ ถ้างั้นขอตอบเรียงตามลำดับนะครับ ในแง่ภาษีเงินได้ของพ่อ เนื่องจากลูกๆทั้ง 3 คนเป็นลูกแท้ๆ และถูกต้องตามกฎหมาย ประกอบกับราคาที่ดินที่รับโอนแต่ละคนไม่เกิน 20 ล้านบาท พ่อในฐานะผู้โอนไม่ต้องเสียภาษีครับ
หมายความว่าไม่ถูกสำนักงานที่ดินเก็บภาษีถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ 2. ในส่วนภาษีธุรกิจเฉพาะ เนื่องจากถือครองที่ดินเกิน 5 ปี ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจเฉพาะครับ แต่ต้องเสียค่าอากรแสตมป์ร้อยละ 50 สตางค์ 3. ค่าธรรมเนียมการโอนอีกนิดหน่อยครับ ยิ่งช่วงนี้รัฐมีมาตรการช่วยเหลือ รู้สึกจะเสียแค่ 0.01%
ครับ
สำหรับลูกๆทั้ง 3 คนที่ได้รับโอนที่ดินมา ก็ไม่มีภาระภาษีใดๆครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ